คุยลั่นสนั่นซอย 8
3 2 1 action
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ฮอนครับ
น้องหมีค่ะพบกับพวกเราในรายการพี่ฮอนไม่หอมเลยอ่ะ
พบกับพวกเราในรายการอะไรอะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ฮอนครับ
น้องหมีค่ะพบกับพวกเราในรายการ
พบกับพวกเราในรายการคุยลั่นสนั่นซอย 8วันนี้มีข่าวด่วนมาให้กับทุกท่านได้รับทราบรับชมกันนะครับ
คุยลั่นสนั่นซอย 8 ค่ะ ใช่ค่ะ
มีข่าวอะไรบ้างคุณน้องวันนี้
ว่าจะเป็นข่าวอัปเดตกิจกรรมที่กรมเรานะคะ ได้จัดทำหรือได้ดูแลอยู่ในตอนนี้นะคะ
ใช่ข่าวอันแรกเลยบอกก่อนเลย AHQ
ดูปากนะคะ AHQ ค่ะ
ใช่ Alternative Hospital Quarantine เอาสิ
ย้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ Alternative Hospital Quarantine
นะท่านอาจจะได้เคยได้ยินตามโทรทัศน์กันเนาะฟังกันเนาะคืออะไรเดี๋ยวเราจะมาบอกกันง่ายๆเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
AHQ นะครับคือโรงพยาบาลกักกันทางเลือก
ค่ะ
นะฮะคือเป็นสถานพยาบาลที่ เวลาคนไข้เนี่ยเดินทางมาจากต่างประเทศเป็นชาวไทยและชาวต่างชาติต้องบอกว่าเขาไม่ได้เป็นโควิด
ค่ะ
-19 นะคนที่มาเนี่ยต้องมีการตรวจสอบก่อนคนที่จะมาคือเขามารักษาพยาบาลพวก
อื ม
เกี่ยวกับพวกโรคไม่ติดต่อเรื้อรังที่มีการรักษาพยาบาลอย่างต่อเนื่องไง
ค่ะ ค่ะ
มาที่โรงพยาบาลเอกชนนะครับแล้วก็ต้องมีการควบคุมกักตัว 14 วันด้วยที่อยู่ในสถานพยาบาลโรงพยาบาลเอกชนนี้เป็นการควบคุมอย่างดีเลย
อืม
AHQ เนี่ย
ค่ะ
นะอาจจะได้เคยได้ยินกันนะครับอันนี้เราบอกข่าวสารย่อยๆกับทุกท่านได้ทราบเลยคืออะไรนะครับแล้วก็ยังมีข่าวอื่นอีกคุณน้อง
ค่ะ แล้วก็เรื่องราวดีๆของกรมเรานะคะก็จะมีในเรื่องของนะคะกรมของสบสของเรานะคะ
ครับ
ได้มีห้องนะคะ ปฏิบัติการสอบเทียบมาตรฐาน ISO นะคะ
ได้รับการรับรองแล้ว
ใช่ค่ะ
สี่ด้าน มีอะไรบ้างคุณน้อง
ใช่มีทั้งหมด 4ด้านนะคะ ด้านที่1นะคะ ก็คือจะเป็นด้านของอุณหภูมิแบบไม่สัมผัสค่ะ
เวลานี่ไงช่วงนี้ที่เขากำลังยิงกันนะเป็นแบบนั้น
เป็นออกมาที่วัด
เครื่องสแกนแบบนั้น
ด้านที่2นะคะ อุณหภูมิแบบสัมผัสค่ะ
พวกประหลอดไงประหลอดวัดไข้ไง
ตลอดวัดไข้
ใช่อันนี้คือเราสามารถที่จะทดสอบได้ว่าเครื่องตัวนี้มีความเที่ยงตรงหรือเปล่า
ด้านที่3นะคะ ด้านม้วนล่ะ
ด้านม้วนก็คือการใช้ลูกตุ้มในการวัดพวกเครื่องชั่งน้ำหนัก เครื่องชั่งน้ำหนักยามันต้องมีความเที่ยงตรงไง
ค่ะ
รวมถึงเป็นพวกเกี่ยวกับการวัดเครื่องชั่งน้ำหนักของคนด้วย
และด้านสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือด้านอัตราการไหลของของเหลวค่ะ
ด้านอัตราการไหลของของเหลวพวกการให้สารละลายทางหลอดเลือดดำ
ค่ะ
นะเครื่องให้สารละลายทางหลอดเลือดดำอันนี้ก็คือว่าเป็นคือของกรมเราเนี่ยถือว่าผ่านแล้ว นะครับผ่านห้องปฏิบัติการแล้วได้รับการรับรอง ISO แล้วอันนี้ก็เป็นแบบว่า ข่าวสารที่เราอยากจะมาบอกกับทุกท่านนะฮะสามารถติดตามรายละเอียดข่าวสารต่างๆของกรมสบสของเรานะครับผ่านทางช่องทางของจุลสารออนไลน์สบสสาย8มีหลายช่องทางเลยนะ
ใช่ค่ะแล้วก็ยังมีผ่านทาง YouTube นะคะแล้วก็ทางไหนอีกคะคุณพี่
ทาง Facebook
ค่ะ
ทาง Facebook ของจุลสารออนไลน์นะพิมพ์ไปเลยสบสซอย8นะคะก็เข้าไปคลิกกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะฮะมีข่าวสารให้กับทุกท่านได้รับชมรับทราบกันด้วยนะครับ
ค่ะ
พวกเราสองคนนะก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนเป็นข่าวด่วนมากที่อยากจะมาบอกกับทุกท่านนะฮะ
ค่ะ
และพบกับพวกเราในรายการ
คุยลั่นสนั่นซอย 8
พบกันในโอกาสครั้งต่อไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ